สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกแล้วค่ะ ในช่วงลองชิมแล้วค่ะ
เจมส์ครับ
<laughs> และยังไงคะ
วันนี้ เรามีบะหมี่จากญี่ปุ่นมานำเสนอครับ
ถูกต้องมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ
นี่นะครับ เห็นไหมว่าเป็นตาของ
การ์ตูนอังปังแมน อังปังแมน
สำหรับคนที่ไม่ใช่ยุค 90 อาจจะงงอะไรคือการ์ตูนอังปังแมน
เฮ้ยแต่มันน่ารักมากเลยนะ เราชอบแบบว่าสีคือแบบว่าชัดเจนอะสีแดงสีเขียวแล้วด้วยความที่มันเป็นตัวการ์ตูนอะ คือทำให้จินตนาการไปว่าแบบ มันอาจจะต้องมีอะไรแบบให้เราลุ้นอยู่ในนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่
แน่ๆๆ
เนี่ยเราดูห่อนะครับห่อน่ารักมากเลยอ่ะ
มันไม่เหมือนบะหมี่ญี่ปุ่นอะมันเหมือนแบบขนมอะ
มันเหมือนคุกกี้มากกว่าเนาะ
แต่มันด้วยชื่อขนมปังไงมันก็เลยต้องทำให้มันเป็นแบบขนมปังอะ
แล้วนี่มันมีรสอะไรบ้างครับเนี่ย
รู้สึกว่าจะมีสีเขียวของเรานี่น่าจะเป็นอุด้งของเธอจะเป็นโชยุ
โชยุนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาแบบลองต้มแล้วก็มาลองชิมว่าแบบว่าสองรสชาตินี้เป็นยังไงแต่ด้วยความพิเศษของเขาอ่ะคือที่เราเห็นน่ะข้างในอ่ะเขาจะมีเหมือนเป็นแบบว่าตัวตุ๊กตาอังปังแมนอ่ะสอง
ใช่
รู้สึกจะมี3ตัวเนาะที่แบบว่าดูมาจะมีตัวแบคทีเรียแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งชื่อแบบออก
จะมี 3 ตัว ใช่ครับ โคโดคินจังกับโคชินจัง
ลองมาลุ้นกันค่ะว่าในนี้มันมีจริงหรือเปล่าโอเค
มันจะเป็นยังไง ในหนึ่งห่อใหญ่จะมีทั้งหมด4ซองเล็กนะครับ
มี4ซองเท่านี้นะเนี่ยเหมือนกัน
เนี่ยมีอย่างเงี้ย 4ซอง
แล้วมันจะมีส่วนผสมก็คือ น่าจะเป็นเครื่องปรุงนี่ อันนี้4ห่อด้วยกันแต่เราลุ้นว่าในเนี้ยมันจะมีตัวการ์ตูนหรือเปล่าโอเค
มันจะเป็นยังไง จะบอกว่าจุดเด่นของมันอีกอย่างนะครับก็คือมันไม่มีผงชูรส
อ๋อใช่ใช่เขาบอกว่าสำหรับเด็กอ่ะทานได้เลยแล้วแบบว่าดีต่อสุขภาพด้วย
เด็กทานได้ ใช่เพราะว่าไม่ใส่ผงชูรส
ถูกต้อง
มาลองทำกันดีกว่า
แต่บอกไว้ก่อนนะว่าวันเนี้ย ขอชิมแบบแห้งๆอ่ะแล้วให้แบบว่าเธอชิมน้ำอ่ะเราไม่ชอบกินแบบว่าแบบเนี้ยร้อนๆอ่ะ
ทำไมเธอไม่ชอบกินของร้อนเหรอ
อันนี้มันไม่มีอะไรเลยนะมันมีแต่เป็นอย่างนี้นะเนี่ย
แล้วเป็นยังไงบ้างข้างในห่อหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราจะชิมแบบว่ากรอบๆไปดูแล้วกัน
มาแต่ส่วนของผมเดี๋ยวผมจะเอามาต้มดูนะครับเราเตรียมหม้อต้มน้ำเรียบร้อยแล้ว
มันก็อร่อยอยู่นะ
ใช่ ไม่เอาไม่ขึ้นมาบนเหรอ เธอจะใส่รวมกันไปเลยเหรอ เออก็ แต่ว่าเส้นมันไม่เหมือนกันปะเส้นเหมือนกันไหม เราว่าเหมือนกันนะ เส้นนี้เล็กกว่าใช่พี่โกหกมากเลยอะ อันนี้ตั้งไว้อ่ะขอสีเขียว ขอสีเขียว
เดี๋ยวลองใส่สีเขียวนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไง โอ
อ๋อมันมีตัวการ์ตูนด้วยนะใช่ไหม
้ มี ตัวการ์ตูนเล็กๆ
อันนี้เราตั้งไว้ให้เห็นดูแบบว่าสีเขียวสีแดง
ลองดูนะครับ
ที่
นี่นะครับ เราก็จะเห็นเป็นหน้าตัวการ์ตูนด้วย นี่นะครับ
อ๋อนิ่มเร็วอยู่นะ คือไม่ได้อันนี้เลย เดี๋ยวเราจะใส่สีแดงให้ดู อันนี้คือค่ะสีแดง สีแดงเส้นจะเล็กกว่า เพราะว่าอันนี้จะเป็นอูด้ง เส้นอูด้งมันก็จะแบบว่าใหญ่กว่าใช่แล้ว
หนาๆหน่อย
ส่วนอันนี้โชยุ โอ้ยตัวการ์ตูนน่ารักมากเลยอ่ะ มันเป็นตัวการ์ตูนแบคทีเรีย แบคทีเรียตัวสีนี้นะ เนี่ย สีม่วงๆเนี่ย อันนี้
นี่ครับ
โอ้ยเด็กๆชอบแน่เลยอ่ะ มันเป็นแบบอย่างนี้เลย
นี่ดูดิครับ น่ารักจัง
<laughs>
เนาะ
เออ
เด็กน่าจะกินได้พอดีคำอ่ะ
คือแบบ แล้วนี่แบบอังปังแมนแบบว่า นี่เลยอ่ะ ปังแมนจริงๆ เออ เฮ้ยชอบ
น่ารักนะครับ เด็กน่าจะชอบ
มันมีอะไรแบบว่าเล่นด้วยอ่ะ เปลี่ยนละกัน ไม่ชิมแค่แห้งแล้วนะด้วยความที่แบบมันน่ารัก
ทนไม่ไหวแล้วใช่ไหม เห็นว่า มันน่ารักแล้วต้องลองชิมซะหน่อยแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
มันเหมือนแบบตัวการ์ตูนแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มาลองชิมดีกว่า
ความเป็นญี่ปุ่นเขาแบบประดิษฐ์ประดอยจริงๆเลยอ่ะ
เนี่ยครับ กินเฉพาะเส้นก่อนนะครับ ของผมเป็นอูด้งนะ
อันนี้ชอบแบบอังปังอ่ะ มันคือขนมปังถั่วแดงนะ อังปังแมนเนี่ย <laughs> มันคือแป้งนี่แหละ มันคือแบบหนึบๆอ่ะ มันไม่ได้มีรสชาติอะไร แต่คือมันทำให้แบบน่ารักอย่างนั้นอ่ะ
เค็มนิดๆใช่
ของเธอเลยนะอุด้ง
ดูแล้วค่อนข้างจะเค็มนิดๆ
มัน ถามว่าอร่อยไหมมันก็อร่อยนะ อร่อยแบบมาม่าเด็กอ่ะ เออ รสชาติแบบ เด็กชอบอ่ะจืดๆแล้วมันม
รสชาติจืด
ี มันมีแบบตุ๊กตาที่เด็กๆชอบอ่ะ
ๆล่อตาล่อใจตุ๊กตา
โอ้
เดี๋ยวเราจะลองชิมตุ๊กตาดูนะครับ
เส้นก็นุ่มเส้นโอเค อืม
ตุ๊กตามันจะออกเหนียวๆหน่อย
ถูก
ลองชิมตุ๊กตาหรือยัง
ถ้าต้มไว้นานมันจะแบบว่าพองขึ้นมาอีกแล้วมันก็จะแบบนิ่มขึ้นแต่อันนี้คือด้วยความที่แบบว่าต้มไว้สักแป๊บเดียวอ่ะมันก็จะเป็นแบบยังเป็นเนื้อแบบแป้งอยู่
แป๊บเดียว อาจจะเหนียวๆหน่อย ผมว่าก็ทานได้นะ ทานได้เพลินๆ
แต่ถ้าแบบวัยอย่างเราเราจะชอบเหมือนให้มันมีรสจัดเพิ่มมากขึ้นแต่บอกเลยว่าอันนี้คือเหมาะสำหรับเด็กจริงๆเพราะว่าไม่มีผงชูรสแล้วก็มีตัวการ์ตูนแล้วก็ทานง่าย
อือฮึ ทานง่ายมาก
ถูกต้องถูกต้องแล้วมันน่ารักอ่ะคือแบบชอบความน่ารักของเขาอ่ะมันแบบ
ใช่
กระจุ่มกระจิ๋มดีอ่ะเออ นี่หาซื้อได้ที่ไหนคะเนี่ย
หาซื้อได้ตาม Shopee ทาง Lazada ครับมีนะครับ
อือหือ
ลองไป search ดูนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้า search ไม่เจอหรือว่าหาซื้อไม่ได้ก็คือติดต่อมาที่เราก็ได้ค่ะ2คนเดี๋ยวเราไปซื้อมาให้ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้ค่ะสามารถแบบทิ้งข้อความไว้ได้ใต้คลิปของเราค่ะ
ครับ
ว่าอยากได้อะไรก็แคปภาพมา แล้วเรามาลุ้นกันค่ะว่าเทปหน้า
เราจะมีอะไรมาให้ชิมงั้นสำหรับเทปนี้ก็คงจบไว้เท่านี้นะครับเจอกันเทปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโปรดปรานกำลังกินอะไรอยู่ครับ
อร่อยไหม
ไหนไหนมันคือซองสีอะไรอ่ะ
ชอบจริงๆ
อังปังแมนคือแบบเด็กกินได้เด็กกินดีดู
เด็กชอบจริงๆ
มีซอสด้วยอาจารย์
แสดงว่าอร่อยจริงนี่
นี่จ้ะ